ตัดใจไม่ไหว ตัดผมเปลี่ยนทรงก่อนดีไหม
ทรงรัดฉันรับไม่ไหว
อะตกลงคิดได้หรือยังว่าจะเอาทรงอะไร อยากได้ทรงไหนล่ะถ้าไม่งั้นจะเลือกให้นะ
ตรงนี้กัน
อันนี้เหรอ
ตัดเป็นจริงไหมเนี่ยพี่
เป็นสิ
ใช่หรอ
ใช่ อ่ะนี่ไง นี่ไม่เชื่อดู ลูกค้ามาพอดี
อยากมีร้านทำผมกทมช่วยได้ กิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แบ่งเป็น สิบสาม ประเภท ได้แก่ หนึ่ง กิจการที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง สอง กิจการเกี่ยวกับสัตว์และผลิตภัณฑ์ สาม กิจการเกี่ยวกับอาหาร เครื่องดื่ม น้ำดื่ม ยกเว้นในสถานที่จำหน่ายอาหาร การแลกขาย การขายในตลาด และการผลิตเพื่อบริโภคในครัวเรือน สี่ กิจการเกี่ยวกับยา เวชภัณฑ์ อุปกรณ์การแพทย์ เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ห้า กิจการเกี่ยวกับการเกษตร หก กิจการเกี่ยวกับโลหะหรือแร่ เจ็ด กิจการเกี่ยวกับยานยนต์ เครื่องจักรหรือเครื่องกล แปด กิจการเกี่ยวกับไม้หรือกระดาษ เก้า กิจการเกี่ยวกับการบริการ สิบ กิจการเกี่ยวกับสิ่งทอ สิบเอ็ด กิจการเกี่ยวกับหิน ดิน ทราย ซีเมนต์ หรือวัตถุที่คล้ายคลึง สิบสอง กิจการเกี่ยวกับปิโตรเลียม ปิโตรเคมี ถ่านหิน ถ่านโค้ก และสารเคมีต่างๆ สิบสาม กิจการอื่นๆ กิจการร้านเสริมสวยอยู่ในประเภทที่ เก้า กิจการที่เกี่ยวกับบริการ ข้อ เก้าจุดสิบเอ็ด การประกอบกิจการเสริมสวยค่ะ เอกสารที่ต้องใช้มีดังนี้ บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง สำเนาทะเบียนบ้าน คำขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ หรืออพหนึ่งนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านของสถานที่ตั้งประกอบกิจการ โฉนดที่ดิน สัญญาซื้อขาย สัญญาเช่า หนังสือยินยอมให้ใช้อาคาร สำเนาใบปลูกสร้างอาคารหรือดัดแปลงอาคาร ใบรับรองแพทย์ กรณีที่เป็นนิติบุคคล ต้องมีเอกสารเพิ่มเติม ดังนี้ หนึ่ง หนังสือรับรองนิติบุคคล อายุไม่เกิน หก เดือน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนาบัตรประชาชน ของผู้มีอำนาจลงนาม กรณีมอบอำนาจ ต้องใช้หนังสือมอบอำนาจที่ถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ของผู้มอบและผู้รับมอบอำนาจ พร้อมติดอากรสแตมป์ให้เรียบร้อย ค่าธรรมเนียมคิดตามประเภท และขนาดของกิจการ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องค่าธรรมเนียมสำหรับการดำเนินกิจการ ตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุข พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
สามารถติดต่อขอรับบริการได้ สอง ช่องทาง หนึ่ง ติดต่อด้วยตนเองที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมสำนักงานเขต สอง แอปพลิเคชัน บี เอ็ม เอ โอ เอส เอส